สวัสดีครับ พามาดูลูกอ๊อดครับ แต่ว่า เราไม่รู้ว่ามันเป็น ลูกกบหรือว่าคางคก เต็มเลยครับครับ เยอะมาก เนี่ย เพียบเลย เนี่ยทั้งนั้นเลยทั้งนั้น เต็มเลย รอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย น้ำมันแห้งครับ มันเยอะมากเลย รู้ว่าเป็นกบ เพราะว่า ที่สาก็มีกบอยู่นะ เคยดักติดสองตัว เนี่ยครับ เห็นไหมเห็นไหม เยอะมากเลย ปูนั่นน่ะ มีปูแอบอยู่ด้วย แย่ดิ เอาได้แย่ดิวะ ปู นี่ วะปู ตัวเนี้ย เฮ้ย เป็นอะไรวะ น้ำขุ่นแย่แล้ว อืม คิดว่าเป็นลูกกบ ถ้ากบก็เยอะเกินไปปะวะ ถ้ากบมันจะเยอะเกินไปไหม นี่เยอะมาก โอเคครับ เดี๋ยวไปดู Google